ครับตอนนี้เราจะมาดูขั้นตอนการ เคลือบเซรามิกโดยวิธีการพ่นจากช่าง มืออาชีพของเรานะครับเป็นขั้นตอนการพ่น นะครับ คันนี้เป็น อี สิบ New X นะใช้ระบบพ่นระบบทาซึ่งข้อดีทั้งสองส่วนก็คือ ระบบพ่นเนี่ยก็คือจะ ให้ความเงางามใน ช่องหรือช่องซอกต่างๆนะระบบทาก็คือบนพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวใหญ่นะเราก็จะใช้สองระบบด้วยกัน นะเพื่อลดลูกค้าเนี่ยเงางามยิ่งขึ้น นะครับนี้เป็น <coughs> การทำงานของ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานีนะครับลูกค้าสนใจนะครับติดตามผลงานเราได้ที่ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อม นะครับตอนนี้ช่างทีมงานช่างเราก็กำลังพ่น นะครับตามซอกตาม ซอกเพื่อจะให้น้ำยาเนี้ยติดทนนาน นะเพราะฉะนั้นทุกจุด นะครับลูกค้า ก็จะมั่นใจได้เลยว่าใช้บริการจากเราเนี้ยมีทั้งข้อดีทั้งสองส่วนทั้งพ่นทั้งระบบพ่น นะครับทั้งสองส่วนเลย นะครับ นี่ทีมงานช่างมืออาชีพของเราก็กำลังพ่นแล้วเราก็จะใช้ระบบทาซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อมั่นใจว่ารถของท่านเนี่ย เงางามนะฮะคงทนอยู่คงทนถาวรทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ เห็นไหมวิธีการทำงานทุกทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับก็จะ สวยงาม นะครับทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อเราได้ที่ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก นะเราจะเปิดฝาถังเปิดขอบประตูนะเพื่อทำการพ่น นะตามจุด นะครับเราก็จะทำการ พ่นทุกจุดนะฮะในส่วนของที่ ทั้งขอบประตู ทุกส่วนเพื่อจะให้เนื้อน้ำยาเนี่ย จะเข้าถึง โซน ที่สำหรับทาเนี้ยเราไม่สามารถที่จะทาได้ นะทาแล้วไม่ทั่วถึงเห็นไหมฮะ ลูกค้าสนใจติดต่อเราได้ที่ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี นะครับ ครับก็จะทำการพ่นนะทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับในส่วนของ ลูกค้าให้มั่นใจได้เลยว่า นะ เราบริการท่านแบบ สุดยอดนะฮะ ใช้ทั้งสองระบบเลยระบบพ่นแล้วก็ระบบ นะฮะ ทาทั้งขอบประตูขอบมุมต่างๆทุกจุดนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า เราทำให้ กับลูกค้าเราเนี่ย ยิ่งกว่ารถของเรานะครับทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ ได้เห็นกันเลยว่า เห็นไหมฮะ ทั้งหมด ก็อันนี้นะฮะทีมงานเราก็กำลังพ่นนะฮะทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะแผงคอนโซลด้านในแผงประตู นะฮะจะใช้วิธีการพ่น นะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า งานที่ออกจากเราไปแล้วเนี่ย นะฮะมั่นใจทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ เป็นการ พ่นแล้วก็พื้นที่ผิวใหญ่ๆเราก็ใช้ระบบการทาซึ่งจะมีความเสถียรนะฮะมากกว่า นะในส่วนของการขอบประตูตาม ซอกตามหลืบต่างๆเราก็ใช้วิธีการพ่นให้ลูกค้า นะครับเราใช้สองระบบรวมกันนะฮะข้อดีทั้งสองส่วน นะฮะใช้ร่วมกัน ครับตอนนี้ช่างเราก็กำลัง ทำการเคลือบเซรามิก จาก เอ็ม ที คาร์แคร์ นะครับโดยวิธีการเคลือบจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแล้วก็บนลงล่าง ล่างขึ้นบน นะครับ ตอนนี้เป็นการเคลือบน้ำยา นะเซรามิก ทุกขั้นตอนเราพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะโดยทีมงานมืออาชีพคันนี้เป็น เคลือบเซรามิกจากอ่าเป็นรถ อีซูซุ มิว เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นใหม่สีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าสนใจติดตามผลงานเราได้คันนี้เป็นเคลือบสองระบบนะฮะทั้งระบบพ่นแล้วก็ระบบทา นะเราใช้ ส่วนดีของทั้งสองระบบมา ทำการ เคลือบให้ลูกค้านะลูกค้าสนใจติดตามผลงานเราได้ที่ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก นะติดตามผลงานเราได้ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี นี่เป็นการเคลือบเซรามิกจาก เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี นะบนหลังคาแล้วก็เคลือบให้ลูกค้าด้วย นะจะทำการเคลือบเคลือบแล้วก็ ใช้ เคลือบสักห้านาที นะเราก็จะเช็ดเคลือบออก เช็ดน้ำยาออกอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า ใช้บริการที่เรา เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี นะรับกันว่า รถทุกคันที่ออกจากเราเนี่ย คุณภาพแน่นอนนะครับ ครับตอนนี้เราจะมาดูขั้นตอนการ เคลือบเซรามิกโดยวิธีการพ่นจากช่าง มืออาชีพของเรานะครับเป็นขั้นตอนการพ่น นะครับ คันนี้เป็น อี ซู New X นะใช้ระบบพ่นระบบทาซึ่งข้อดีทั้งสองส่วนก็คือ ระบบพ่นเนี่ยก็คือจะ ให้ความเงางามใน ช่องหรือช่องซอกต่างๆนะระบบทาก็คือบนพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวใหญ่นะเราก็จะใช้สองระบบด้วยกัน นะเพื่อลดลูกค้าเนี่ยเงางามยิ่งขึ้น นะครับนี้เป็น <coughs> การทำงานของ เอ็ม ที Car Care บ้านเลื่อมอุดรธานีนะครับลูกค้าสนใจนะครับติดตามผลงานเราได้ที่ เอ็ม ที Car Care บ้านเลื่อม นะครับตอนนี้ช่างทีมงานช่างเราก็กำลังพ่น นะครับตามซอกตาม ซอกเพื่อจะให้น้ำยาเนี้ยติดทนนาน นะเพราะฉะนั้นทุกจุด นะครับลูกค้า ก็จะมั่นใจได้เลยว่าใช้บริการจากเราเนี้ยมีทั้งข้อดีทั้งสองส่วนทั้งพ่นทั้งระบบพ่น นะครับทั้งสองส่วนเลยนะครับ มีทีมงานช่างมืออาชีพของเราก็กำลังพ่นแล้วเราก็จะใช้ระบบทาซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อ มั่นใจว่ารถของท่านเนี่ย เงางามนะฮะคงทนอยู่คงทนถาวรทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ เห็นไหมวิธีการทำงานทุกทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับก็จะ สวยงาม นะครับทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อเราได้ที่ เอ็ม ที Car Care บ้านเลื่อมอุดรธานี ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก นะเราจะเปิดฝาถังเปิดขอบประตูนะเพื่อทำการพ่น นะตามจุด นะครับเราก็จะทำการ พ่นทุกจุดนะฮะในส่วนของที่ อ่าทั้งขอบประตู ทุกส่วนเพื่อจะให้เนื้อน้ำยาเนี่ย จะเข้าถึง โซน ที่สำหรับทาเนี้ยเราไม่สามารถที่จะทาได้ นะทาแล้วไม่ทั่วถึงเห็นไหมฮะ ลูกค้าสนใจติดต่อเราได้ที่ เอ็ม ที Car Care บ้านเลื่อมอุดรธานี นะครับ ก็อันนี้นะฮะทีมงานเราก็กำลังพ่นนะฮะทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะแผงคอนโซลด้านในแผงประตูนะฮะจะใช้วิธีการพ่น นะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า งานที่ออกจากเราไปแล้วเนี่ย นะมั่นใจทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ เป็นการ พ่นแล้วก็พื้นที่ผิวใหญ่ๆเราก็ใช้ระบบการทาซึ่งจะมีความเสถียรนะฮะมากกว่า นะในส่วนของตามขอบประตูตามซอกตามหลืบต่างๆเราก็ใช้วิธีการพ่นให้ลูกค้า นะครับเราใช้สองระบบรวมกันนะข้อดีทั้งสองส่วน นะฮะใช้ร่วมกัน ครับตอนนี้ช่างเราก็กำลัง ทำการเคลือบเซรามิก จาก เอ็ม ที คาร์แคร์ นะครับโดยวิธีการเคลือบจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแล้วก็บนลงล่าง ล่างขึ้นบน นะครับ ตอนนี้เป็นการเคลือบน้ำยานะเซรามิก ทุกขั้นตอนเราพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะโดยทีมงานมืออาชีพคันนี้เป็น เคลือบเซรามิกจากอ่าเป็นรถ อีซูซุ มิว เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นใหม่สีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าสนใจติดตามผลงานเราได้คันนี้เป็นเคลือบสองระบบนะฮะทั้งระบบพ่นแล้วก็ระบบทา นะเราใช้ ส่วนดีของทั้งสองระบบมา ทำการ เคลือบให้ลูกค้านะลูกค้าสนใจติดตามผลงานเราได้ที่ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก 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 เก้า หก นะติดตามผลงานเราได้ เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี นี่เป็นการเคลือบเซรามิกจาก เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี นะบนหลังคาแล้วก็เคลือบให้ลูกค้าด้วย นะจะทำการเคลือบเคลือบแล้วก็ ใช้ เคลือบสักห้านาที นะเราก็จะเช็ดเคลือบออก เช็ดน้ำยาออกอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า ใช้บริการที่เรา เอ็ม ที คาร์แคร์ บ้านเลื่อมอุดรธานี นะรับประกันว่า รถทุกคันที่ออกจากเราเนี่ย คุณภาพแน่นอนนะครับ